เคลตันโผล่กินข้าวกับ เอ็นริเก้ ตลาดเปิดสิงหาอาจมีเซอร์ไพรส์ กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าสำหรับเคลตัน ซิลวา อดีตกองหน้าแข้งสุพรรณบุรี เอฟซี หลังจากที่ปัจจุบันเจ้าตัวไร้ต้นสังกัด บนลีกสูงสุดของเมืองไทย ต้องเป็นนักเตะพเนจร แม้จะมีข่าวกับหลายทีมที่ให้ความสนใจก็ตาม แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมีโอกาสโลดแล่นในไทยลีก อีกครั้งแต่อย่างใด ทว่าล่าสุดเจ้าตัวได้ไปรับประทานอาหารกับวิลเลี่ยม เอ็นริเก้ หัวหอกแห่ง พีที ประจวบ เอฟซี ที่บ้านเกิดประเทศบราซิล หรือภาพดังกล่าวอาจเป็นการตีความหมายว่าวิลเลี่ยมจะเป็นเอเย่นต์ในการชักชวนเคลตันมาร่วมทีมเดียวกันก็เป็นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันที่ 25 สิงหา 2563 ในการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะของไทยลีกวันแรก อาจมีการพลิกล็อกและสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนลูกหนังไทยก็เป็นได้ สำหรับเคลตัน ซิลวาในวัย 33 ปี ถือเป็นดาวยิงสูงสุดในศึกไทยลีก หลังตะบันไป 144 ประตูจาก 5 สโมสร ที่เคยเล่นประกอบด้วย โอสถสภา M150 สระบุรี BEC เทโรศาสนะ SCG เมืองทองยูไนเต็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด และสุพรรณบุรี เอฟซี